มาแล้วมาแล้ววางไว้ตรงนี้เลย
นี่ต้องไปเข้าฝั่งนู้น
อ้าวเข้ามาเดินเข้ามาทางนู้นนั่นเลยทางนู้นก็ได้
อันนี้ ของน้องออมนะคะ
อันนี้วางไว้ตรงนี้แหละเราไปคืนเขาทีหลังวันนี้กินก๋วยจั๊บนี่น้องดาวน้องดาวกับน้องอ้อมกินก๋วยจั๊บวันนี้อันนี้คือศูนย์อาหารที่บอกไว้เลยว่าเห็นราคาบ่เห็นราคาเอ้าที่เขาซื้อมาเห็นราคาบ่
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาทปกติแล้วถ้ากินอยู่ในห้างราคานี้บ่ได้เด้เป็นร้อยเด้เป็นร้อยบาทเด้น้องอ้อมคือสถานที่อย่างเนี้ยจะเป็นเหมือนว่าอ่าคนใช้อ่าคนออฟฟิศมากินกันนักท่องเที่ยวรู้มากินกันเพราะว่าราคาถูกสะอาดและอร่อยรสชาติลองชิมบ้างเอาบ่เสียอายนะ
ชิมมังกรแซ่บปะ
เอาให้น้องให้น้องดาวชิมโอ้โหพริก
เออ รีบมาอยู่บ่ ซื้อซื้อซื้อ
ถ้ามีเพื่อนน่ะพาเพื่อนมากินขออนุญาตนะขออนุญาตนะอ้าวแต่มี เอฟ ซี เขาอยากเห็นชิม
มากินก๋วยจั๊บยวนกันนะคะพี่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 เยอะมากสามสิบห้าบาท
หลายวะ
ไร
เอาจมเนี่ยจมอย่างนี้เนี่ย
ฮะ
จมอย่าง
จมมันหลายได้กินนี่พี่
ลาย สายน้องน้องดาว
มีมีเลือด
ไม่สำรวมเลยเด้อเพราะสิว่าเขาบ่เคยกินเนี่ย
ไม่ค่อยกิน ไม่ก็แบบอยากให้ดูไงว่ามันมีอะไรบ้างราคาสามสิบห้าบาท
เสื้ออยู่บ่ห่างใหญ่ขนาดนี้มีราคานี่
ตอนแรกว่าอยากตอนแรกก็ว่าอยากเชื่อ
ที่แรก ที่แรกเนาะ ที่แรกพาน้องดาวกับน้องออมว่าเราไปกินข้าวกันไปกินที่ห้างห้าง Terminal เฮ้ยตกใจวะ
ตกใจคือว่าเออราคามันสิแบบว่าแพงเลยหลักร้อยร้อยขึ้นไปแหละอืม
แต่ไปถามราคาเท่าไหร่
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้าบาท
แม่น
ราคามีโชว์เลยเพิ่นเพิ่นบ่มีชาร์จเด้
แม่นแล้วก็มีอันราคายี่สิบเก้าบาทนำ
ฮะ
มีราคา
บอกเวอร์ไป
อีหลี
สะอาดบ่
สะอาดนี่
นี่คนเนี้ย
หิวข้าว
หิวข้าวเจอราคาแล้วบอกเลยว่าอึ้งเลย
มาเด้อ คำนี้ น้องขอกินก่อนน้องหิวข้าว
เจอคำนี้อึ้งเลยโอ้โหหลายหลายแห้ง
แซ่บ
แซ่บว่ะ
แซ่บ
น้องอ้อมรสชาติ
ยกโป้ ยกโป้เต็มร้อย
อันนี้น้ำก็ราคาแปดบาท
ไม่ถึงสิบบาท
น้ำราคาแปดบาท
น่าอยู่เซเว่นสิบบาทเหรอ
ฮะ
อยู่เซเว่นสิบบาท
อืมน่าจะเจ็ดบาทนะ
ฮะจำราคาไม่ได้
คือ สถานที่อย่างเนี้ยจะรู้กันนะในนักท่องเที่ยวเห็นบอกมีแต่ฝรั่งต่างชาติและจะมีออฟฟิศคนออฟฟิศเขาจะเขาจะมากินกันเนี่ยอยู่ที่ชั้นห้าเนี่ยชั้นห้าห้าง Terminal Twenty One สาขาอโศกนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส มาเชื่อมต่อติดเลยถ้าพี่น้องบ้านเฮาหิวข้าวเนาะอยากมานะฮะแอร์เย็นๆเด้ห้องนั่งสะอาดๆเด้ นี่สาวลาวเพิ่นก็อาจจะบ่เคยมานะฮะซึ่งมี เอฟ ซี หลายท่านเพิ่นก็แนะนำให้บ่าวโบ้พาสาวลาวมานะครับมากินข้าวอยู่ที่นี่ลองเบิ่งว่าจะคิดจั่งใดกับเมนูที่เรากินนอกจากก๋วยจั๊บแล้วมีอาหารตามสั่ง
กินหลายเนาะ
มีข้าวขาหมูมีน้ำปั่นมีทุเรียนมีหลายอย่างเด้มีก๋วยเตี๋ยวเนาะอยากกินทุเรียนถ้าเป็นมุมที่ดีนะน้องจะเป็นมุมฝั่งนู้นเนี่ยเห็นวิวสวยงาม
แต่มันเต็มแล้วเนาะครับมีมุมไป
ครับแต่ว่าเต็มแล้วเด้ก็ถ้ามาโอกาสหน้าพาหมู่มากินนำเด้อน้องน้องดาว
มานาสิพาหมู่มากินนำเนาะมื้อใดได้มาก็สิพามา
ย้านแต่หมู่บ่เชื่อแล้วว่ามีอีหลี
แม่น
ไปกินแบบแคมทางราคา
ป๊าด ขนาดเราขนาดเรายังบ่ซื้อเด้อนั่นขนาดข้อยยังบ่ซื้อเด้อบ้านอยู่ห้างห้าง Terminal
ห้างหรู
แม่นห้างหรู
ห้างหรูใจกลางกรุงเทพ
แม่นสาขาอโศกแม่นบ่
แม่น
นี่ราคาสามสิบห้าบาททุกคนเริ่มต้นยี่สิบเก้าบาท
โอ้โฮเพิ่มเส้นบ่เนี่ย
แม่น
อันนี้เพิ่มเส้นนี่คนเนี้ยบ่ปากบ่หยังเลย
กินก่อน <laughs> บ่มีแฮง
<laughs> หิวข้าวแห้ง
บ่าวโบ้นี่นิสัยบ่ดีเดะน้องๆกินข้าวอยู่ก็มาถ่ายคลิป
อืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
กิน
ถ่ายได้
คือเราอยากนำเสนอเนาะนำเสนอให้แรงงานลาวเราเดะ
แม่นอยากให้รู้อยากให้เห็นแม่น
หรือว่าผู้คนที่เพิ่นยังบ่ทันรู้ได้รู้กันว่าอ่าย่านใจกลางกรุงเทพจุดอ่าธุรกิจดังๆเนาะสถานที่แห่งนี้นะยังมีศูนย์อาหารที่ราคาราคาบอกเลยว่ามิตรภาพแน่นอนนะ
ราคาย่อมเยาราคามิตรภาพแบบ
อ้ายเคยไปกินตรงนี้นะอยู่ที่ชั้นใต้ดินแห่งหนึ่งนะแถวหมอชิตนะ
อือฮึ
หนึ่งร้อยบาท
ส่ำนี้น่ะ
แม่น
ป๊าด
อีหลีอีหลีหนึ่งร้อยบาทเคยไปกิน
หนึ่งร้อยบาทมากินอยู่นี่สามสิบห้าบาทขนาดอยู่ห้างหรูนี่ห้างใหญ่ยังอันนี้สามสิบห้าบาท
เอากินน้องต้องเบิ่งว่าถ้ากินเบิดแสดงว่าแซ่บถ้ากินบ่เบิดแสดงว่าบ่แซ่บ
อืมก็แสดงว่าอิ่ม
นะ
ถ้ากินบ่เบิดก็แสดงว่าอิ่มแม่น
อ๋อแสดงว่าอิ่ม
อืม
ซึ่งก็ก่อนหน้าที่อ้ายเคยมาเพิ่นบอกว่าอย่าเคยมาชิมอาหารเพิ่นหรือยังว่าอาหารเพิ่นนี่สะอาดแซ่บเดะอันนี้เท่าใดตัวนี้
หึ
ตัวนี้เท่าใดเนี่ย
สามห้า
ฮะ
สามห้า
สามสิบห้าบาทคือกัน
คือกัน
แม่น
โอ้ยอ้ายบ่อยากเชื่อเดะว่าสามสิบห้าบาท
กินกิน
แต่เป็นไปแล้วสามสิบห้าบาทเป่านี่เด้ลวกปากเด้
หาคนเป้า
หาคนเป่าอีกแล้ว
กินข้าวคนเดียวย่านเป็น
หาคนดำนาหาคนเป่าน้องดาว
กินข้าวคนเดียวย่านเป็น
หือ
หาคนเป่าหาคนดำนาโอ้ยแนวใดวะน้องดาวนี่น้องอ้อมนี่ เนี่ยน้องน้องน้องดาวมีคนทักอ้ายมาเดะเพิ่นบอกว่าน้องดาวคือมาหาบ่าวโบ้ดู๋แท้ว่าหลงเสน่ห์บ่าวโบ้แล้วบ่ว่าซั้น
โอ้ อยากให้ อ่า อยากให้เข้าใจว่าน้อง คือปรึกษาอ้ายโบ้เรื่องการเฮ็ดคลิปเนาะ ก็ต้องแบบว่า
อืม
อั่น บ่แม่นเห็นกันคุมื้อดอก ก็หลายมื้อแล้วจั่งเห็นกัน แต่ว่าเราถ่ายคลิปนำกันตลอดเนาะ
อืม
แต่ว่า อั่น น้องยัง น้องแบบน้องยังบ่รู้หยัง น้องยังบ่รู้หยัง
อืม
เพราะว่าน้องกำลังเริ่มเฮ็ด กำลังที่จะเฮ็ด
อืม อืม
น้องก็เลยแบบว่า อ่า ปรึกษาอ้ายโบ้ ก็เลยแบบว่าออกมาถ่ายนำอ้ายโบ้ตลอด มาปรึกษาอ้ายโบ้ทุกครั้งเนาะแบบว่าคลิป อยากให้อ้ายโบ้ซัปพอร์ต <laughs> ให้อ้ายโบ้ซัปพอร์ตให้อ้ายโบ้บอกว่าเฮ็ดแนวใดแนวใดแหน่
มี อืมมี เอฟ ซี เพิ่นบอกว่าน้องดาวงามคนงามผู้งามเดะชื่อก็อยู่เทิงฟ้านะนางฟ้าเดะน้องดาวนี่เนาะ
โอ้ สิได้เป็นนางฟ้าแล้วบ่บัดนี้
มื้อนี้มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูก๋วยจั๊บบ่าวโบ้เองก็ถือว่า support น้องๆเนาะ
แม่นเมนูที่แบบว่า
สามสิบห้าบาทอ้ายเองก็บ่มีบ่มีแบบว่าอ่าโมเมนต์พาน้องไปกินอาหารหรูๆแพงๆเด้อมานำอ้ายน่ะ
โอ๊ยส่ำนี้ก็ถือว่าหรูแล้วมานั่งกินอยู่นี่นะ
เป็นหยังคือเลือกกินก๋วยจั๊บ
อาหารโปรดเลยมักกินแม่น
อาหารโปรด
มักกิน
เอ้าถามน้องอ้อมแหน่เป็นหยังคือเลือกกินก๋วยจั๊บ
ของมัก
ของมัก
แบบกินตั้งแต่เริ่มมาแบบนี้นะ
บ่
แม่น ถ้าอยู่บ้าน
กินคู่มือก็ได้
อืม กินคุมื้อก็ได้ พวกเส้นพวกนี้กินคุมื้อก็ได้
โอ้โฮ เอากินให้แซ่บเด้อให้ซอมเบิ่งซอมเบิ่งตัวกิน
เสียงแม่
กินสมอยากบ่าวโบ้นี่นิสัยบ่ดีเด้อพี่น้องเอ๋ยเป็นมารยาทที่บ่ค่อยงามแต่จิตใจอยากนำเสนอเด้อเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆเดะแล้วก็ได้มารู้นะว่าสถานที่แห่งนี้มีอ่าศูนย์อาหารที่ราคาเราสามารถซื้อกินได้นะแล้วก็มี เอฟ ซี เพิ่นหลายๆท่านเพิ่นก็แนะนำให้บ่าวโบ้ว่าอย่าลืมพาน้องๆนะมามาที่ศูนย์อาหารแห่งนี้เด้อบ่าวโบ้เด้อนะฮะสะอาดรสชาติแซ่บราคาถูกใจราคามิตรภาพราคาบ่แพงโอ้อันนี้อันนี้เบิ่งนี้เบิ่งหน้าตาก่อนแซ่บส่ำใด
ใช่
โอ้โฮ
เบื่อกินได้ได้น้ำ
ชวนผู้บ่าวไทยกินนำแหน่
มาเด้อบ้านเฮาเอิ้นข้าวเปียก
อ้าวเอาผู้นี้ชวนผู้บ่าวไทยมากินนำแหน่
มาเด้อ แซ่บแซ่บ มากินก๋วยจั๊บญวนนำกัน
ถ้ามี เอฟ ซี ไทยอยาก support เนี่ยสามารถ support ได้ช่องช่องทางใด
อ่า ให้คอมเมนต์ช่องอ้ายโบ้ก็ได้เนาะ ให้คอมเมนต์อยู่ช่องอ้ายโบ้หรือว่าทักเอานำอ้ายโบ้ก็ได้ หรือว่าช่องน้องดาวสาวสวรรค์หรือสิเด้อไป อ่า ติดต่อทางช่องน้องก็ได้เนาะ
อาคือมื้อนี้น้องดาวเพิ่นมีความตั้งใจเดะเพิ่นเฮ็ดช่องเดะช่อง YouTube นะน้องดาวสาวสวรรค์นะเนาะน้องดาวเนาะเข้าไปติดตามให้กำลังใจน้องดาวนำแหน่แล้วก็น้องน้องอ้อมยังบ่ทันมีช่องเนาะเป็นหมู่กันเพิ่นบอกว่าเป็นหมู่กันแนวใดคือจั่งเว้าบ่รู้เรื่องกัน
มีแต่ช่อง TikTok
แบบว่า
คนละบ้าน
แม่นอยู่คนละบ้านเราก็บ่ได้สู้ค่อยเว้านำกันแบบนี้แหละ
คนละบ้าน จั่งซั้นบ่ แล้วบัดทีนี้น้องดาวมี
แม่น
เอฟ ซี เพิ่นถามว่าน้องดาวเนี้ยอยู่บ้านเดียวกับน้องเกสรบ่
บ่เด้ออยู่คนละบ้านน้องน้องดาวอยู่บ้านน่ะบ้านนายอนเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตอยู่เมืองเดียวกันแต่ว่าคนละบ้านเอื้อยเกสิอยู่อ่าบ้านนาเด้อเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตคือกันแต่ต่างกันแค่คนละบ้าน
อ๋อ อืม จั่งซั้นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นหายข้องใจ แซ่บบ่ เอ้า บ่รบกวนน้องๆกันแล้วกันให้น้องๆได้กินเด้อ อ้ายก็สิคือว่าขออนุญาตขอบใจน้องหลายๆเด้อที่ อ่า ได้มาออกสื่อนำเสนอเรื่องราวนะครับเป็นแนวทางให้กับคนบ้านเราอยากมาอยากมาเที่ยวประเทศไทยเนาะมาห้างนี้นะถ้าอยากกินอาหารแซ่บๆนะราคาที่บ่แพงเนาะมาได้ที่ชั้น ห้า ห้าง Terminal ยี่สิบเอ็ด สาขาอโศกเนาะพี่น้องถนนสุขุมวิทนะฮะนี่เลยสำบายดีน้องดาว
มาเด้ อสบายด
สำบายดีน้องอ้อม
ี
สบายดี
โอเค ขอบคุณหลายๆพี่น้องเอ๋ยบ๊ายบาย อืม